การที่นายชวนหลีกภัยนะครับได้ปาฐกถาทิศทางการกระจายอำนาจท้องถิ่น ท่านก็เชื่อนะครับว่าจุดเริ่มต้นการทุจริตทุกระดับมาจากการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใส ด้านนายกไพเจนลั่น ประสบความสำเร็จในการจัดงานสัมมนาอบจ.ได้นำผู้บริหารจากทั่วประเทศกว่า 3,000 คนเข้าร่วมงาน แล้วก็ได้ทำเงินสะพัดในพื้นที่แล้ว 30 ล้านบาทด้วยกันครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ครับที่นี่ครับศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายชวนหลีกภัยอดีตประธานรัฐสภาได้ร่วมเป็นประธานเปิดโครงการอบรมสัมมนาทางวิชาการ 27 ปีกับทิศทางการกระจายอำนาจของปกครองส่วนท้องถิ่นสู่อนาคต โดยมีคณะผู้บริหารทั้งนายกอบจ.และประธานสภาจังหวัดตลอดจนข้าราชการท้องถิ่นร่วมงานกว่า 3,000 คน ภายหลังทำพิธีเปิดงานนายชวนหลีกภัยอดีตประธานรัฐสภาได้ให้เกียรติกล่าวปาฐกถาไว้อย่างน่าสนใจว่าจริงๆแล้วการกระจายอำนาจท้องถิ่นเป็นเรื่องที่เขียนไว้ในนโยบายตอนที่ผมเป็นนายกครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2535 เรื่องการให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจซึ่งมันมาจากความคิดที่ผมได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่าต่อไปนี้เราต้องเสนอนโยบายเพื่อที่จะให้ประชาชนเลือกเพื่อให้เสียงข้างมากมาเป็นรัฐบาลนโยบายที่ผมได้หารือในขณะนั้นก็คือเราต้องเอานโยบาย3ตัวกระจายคือ 1. นโยบายกระจายรายได้ 2. กระจายโอกาสและ 3. กระจายอำนาจ ต่อมาเมื่อมีรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2540 ก็มีเงื่อนไขกฎเกณฑ์และให้ความสำคัญเรื่องการกระจายอำนาจ พระราชบัญญัติที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2542 ครั้งผมเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้อยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้สมบูรณ์ตามที่เราประสงค์เช่นงบประมาณไม่ได้ให้ตามที่เรากำหนดเอาไว้จากนะครับ121นะครับ121ซึ่งเราหวังว่าจะขึ้นมาเป็นร้อยละ 35 ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นนะครับและก็เป็นเรื่องที่เราต้องหารือกันต่อไปนะครับแต่อยากจะถือโอกาสนี้เรียนพวกเราว่าบ้านเมืองเรานั้นมีการเปลี่ยนไปมากเลยทีเดียวผมอยากให้กำลังใจกับพวกเราอย่าไปรู้สึกท้อถอยและเสียกำลังใจว่าเราไม่ได้รับความสำคัญเท่าที่ควรเป็นอย่างน้อยที่สุด 27 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงไปมากแม้ว่าบ้านเมืองเราจะเปลี่ยนไปแล้วกว่า 92 ปีนับตั้งแต่ 24 มิถุนายน 2475 ซึ่งหากเรามองย้อนไปจนถึงวันนี้ไม่มีอะไรที่ผ่านไปได้โดยง่ายและราบรื่นไม่ต้องคิดถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดแค่เรื่องระบอบประชาธิปไตยเองแท้ๆก็ใช่ว่าจะมาด้วยความราบรื่น อดีตประธานสภายังกล่าวต่อไปว่าอย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าเราจะพอใจเพียงแค่เราต้องพยายามทำให้คุณภาพของประชาธิปไตยนั้นเดินข้างหน้าวันนี้ต้องมาพูดเรื่องคุณธรรมเพราะประชาธิปไตยที่มาจากระบบทุจริตโกงซื้อเสียงไม่ใช่ประชาธิปไตยในอุดมการณ์ระบบนี้ก็จะเป็นที่มาของการคอร์รัปชันซึ่งขณะนี้ประเทศไทยก็อยู่ในกลุ่มที่มีการคอร์รัปชันกันสูงซึ่งก็เป็นเรื่องจริงและผมก็คิดว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากการเมืองจุดต่อไปก็มาจากข้าราชการประจำและแน่นอนท้องถิ่นไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเราไม่มีเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ท้องถิ่นถูกวิพากษ์วิจารณ์และนี่ก็ถือโอกาสในการบอกกล่าวทุกคนในที่นี้นะครับ ด้านนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในฐานะเจ้าภาพในการจัดงานก็ได้เปิดเผยว่าสำหรับความสำเร็จในการจัดงาน 27 ปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งนี้ก็หวังให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและประธานสภารวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการมาประชุมทั้ง 76 จังหวัดถือว่าทุกจังหวัดส่งตัวแทนในการเข้าร่วมประชุมสัมมนาในครั้งนี้ ถือว่านายกอบจ.มามากที่สุดในการจัดสัมมนานับตั้งแต่จัดมาผู้ที่มาร่วมในครั้งนี้ก็มากกว่า 3,000 คน ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการดึงผู้มาร่วมงานได้มากขนาดนี้นะครับซึ่งก็ได้ทำให้คนที่เข้ามาในพื้นที่ได้รู้จักจังหวัดสงขลามากขึ้นช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะครับนั่นเป็นประการที่2และประการที่3การส่งเสริมเศรษฐกิจและการกระจายรายได้เพราะว่าคนที่มาระหว่างวันที่ 24-26 กรกฎาคม 2567 ได้ทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่จังหวัดสงขลาไม่ต่ำกว่า 30 ล้านบาทช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่งนอกจากนี้อบจ.เองก็ยังมีการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในบริเวณเดียวกันก็ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานได้รู้จักผลผลิตทางการเกษตรสินค้าโอท็อปจังหวัดสงขลาก็ทำให้มีการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการด้านเกษตรกรในพื้นที่มากยิ่งขึ้น นายไพเจนยังกล่าวต่อไปอีกว่าโดยในวันนี้ไฮไลท์พิเศษก็จะเป็นการปาฐกถาของนายชวนหลีกภัยอดีตประธานรัฐสภาเรื่องทิศทางการกระจายอำนาจในปัจจุบันเนื่องจากปัจจุบันการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่นยังไม่เต็ม 100% มีการกระจายภารกิจมาแต่ในเรื่องของการกระจายบุคลากรและการกระจายงบประมาณยังไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่จะช่วยพัฒนาท้องถิ่นสักเท่าไหร่ อันนี้จึงเป็นข้อเรียกร้องที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศนำเสนอคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้ความสำคัญในเรื่องของการกระจายงบประมาณมาให้ท้องถิ่นได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย เนื่องจากท้องถิ่นเรานั้นมีรายได้จากภาษีล้อเลื่อนภาษีมูลค่าเพิ่มของแต่ละจังหวัดก็ไม่ได้มาและไม่เพียงพอจึงเป็นเรื่องที่เราพยายามพูดคุยกันเพื่อให้มีการกระจายงบประมาณมายังท้องถิ่นให้มากขึ้นซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เราผลักดันกันต่อไปหลังจากนี้เนื่องจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับประชาชนเป็นอย่างมากเข้าใจปัญหาและสามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีทุกวันนี้เราไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเพราะขาดทั้งงบประมาณและบุคลากร ทางนี้ในวันนี้นะครับคือวันที่ 26 กรกฎาคมก็จะมีการเสวนาอีก1วันโดยในหัวข้อการเสวนาก็จะเป็นเรื่อง เสียงสะท้อนของคนท้องถิ่นกับการบริหารประเทศซึ่งก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆทางด้านงบประมาณและการบริหารท้องถิ่นจากหลายจังหวัดร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อนำไปสู่การผลักดันและเปลี่ยนแปลงในการกระจายอำนาจท้องถิ่นทั่วประเทศต่อไปนะครับ เอาละครับจะเรียกได้ว่านะครับในส่วนของนะครับ เรื่องราวขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ได้มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับนะครับแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับอีกด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่คงจะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันต่อไปเพื่อที่จะให้เป็นประชาธิปไตยเต็มร้อยนะครับเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมานะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้จะทำให้ท้องถิ่นนั้นนะครับสามารถที่จะมีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างดีต่อไปนะครับก็ อาศัยนะครับในส่วนของการพัฒนาหลากหลายด้านร่วมกันนั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญการมาจัดนะครับการประชุมที่จังหวัดสงขลานี้ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ